คลิปนี้ ผมต้องมามือ <laughs> นิ้วกลางเป็นตะคริว นิ้วนิ้วชี้ด้วย ในก็อดซิลล่าภาคสอง โอเคเริ่มวันที่ยี่สิบหกมา ผมทำการ ไปตัดต้นไม้นะ อ๋อนี่มันก็อดซิลล่าแมกมามันเพิ่งเกิดมาใหม่อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ก็ไปตัดต้นไม้ต่อเลย ซึ่ง อี พี นี้ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆเว้ย ระหว่างนั้นผมเดินเล่น แล้วผมก็พบกับกล่องปริศนาที่มาจากเทพเจ้า ผมได้อาวุธที่สามารถจัดการของก็อดซิลล่าได้ มันเป็นระเบิดเว้ย มันยิงได้ มันมาได้ไงก็ไม่รู้ แล้วผมก็ตายนะ ใช่ครับ ผมกลับมา เก็บของเสร็จ ผมก็เลยลองใช้กับต้นไม้ โอ้โห นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย อย่างนั้นผมฆ่าไก่ แล้วนี่แหละ เสร็จกู <laughs> ผมก็เลยทำการยิงใส่ก็อดซิลล่าแมกมา ผมขอเรียกแบบนี้แล้วกัน มันคล้ายๆลาวา ภูเขาไฟอะไรแบบนี้ แล้วผมก็ตกลงมาตาย หลังจากนั้น <laughs> ผมก็โง่จนมืดอะผมเลยต้องกลับมานอนอีกทีเมื่อเก็บของเสร็จ ใช่เลย หลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดผมได้ craft เป็นชุดเกราะเหล็ก เพราะอันเมื่อกี้มันพังไปแล้วนะ แล้วก็ craft เป็นบล็อกเหล็กมา บล็อกเหล็กเอาไว้ทำอะไร iron golem ผมก็ไม่รู้มันจะต่อก้อนได้หรือเปล่าแต่ก็ทำไว้ก่อน เหล็กมันเหลือ เดี๋ยวลงไว้เหมืองอีกเนี่ย เหมืองแม่งสำรวจไปนิดเดียวเอง หลังจากนั้นผมได้สร้าง iron golem ข้างๆคิงกิโดราแล้วก็คิงคอง โอ้มันเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ทำควยเลยเหรอ ถามจริง หลังจากนั้นผมได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิต แอนแอน คือกูเป็นควยแล้วกูรู้ว่าตอนทำทำอย่างนานกูตัดมาเหลือนิดเดียวได้อะไรกูก็ได้เออนี่นี่นี่ เฮียชิบหายเลย คนตัดเนี่ย กูเองละ คือก็ต้องขออภัยคำหยาบนะ คือนี่มันเป็นตัวพี่เว้ย ตัว ทำตัวสถุนสถุนนะ หลังจากนั้นผมได้วางหญ้าต่อ หญ้าที่เป็นผัวปูอ่ะ เฮ้ยเมียปู หลังจากนั้นผมก็วางรั้วต่อเลย วางอีกเรื่อยๆ ยาวๆไป คือ เอ เอฟ เค ที่ผมจะบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าแบบงานมันเยอะมากเลย คือตอบคอมเมนต์น้องคนหนึ่งไปแล้วนะ อันนี้กว่าจะว่างเนี่ย อันนี้ผมก็วางรั้วต่อ ผมจะทำเป็นฟาร์มวัว ฟาร์มไก่ ฟาร์มม้า มันมันไม่ใช่ฟาร์มม้า มันเป็นที่เก็บม้า คอกม้า ที่แบบดีดๆอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ หลังจากนั้นผมได้เอาไข่ไก่มาโยนให้มันมีไก่เพิ่มจะได้ขี้เกียจไปล่อ หลังจากนั้นผมก็ควบม้ากลับมาสำเร็จเย่ ว่าไงโจอี้ หลังจากนั้นผมได้เอารั้วมาปิด โอเคแจ็คกี้มันสรุปมันชื่อโจอี้หรือแจ็คกี้เนี่ย หลังจากนั้นผมก็ล่อไก่มา โอ้โห มาเซ่ หลังจากนั้นผมก็ล่อไก่มาสำเร็จแล้วมันก็จะมืดอยู่แล้ว เอาไอ้คลิปพวกนี้อะไรไม่เข้ามาเลย เข้ามา กูบอกให้เข้ามา กูบอกให้มึงเข้ามาไง ต้องให้ขึ้นเสียงนะครับพวกนี้ เรียบร้อย ผมให้มันปั๊มปั๊มกันแล้วก็จะมีลูกออกมาสรุปไก่มันออกไข่เป็นไก่เนี่ยมันเป็นตัวเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ล่อวัวกลับมานะครับ วัวยังมียายในใจยังมีเธอเกี่ยวเหี้ยอะไรมาแมงมุมหลังจากนั้นผมก็ล่อมันมาเรื่อยๆเลยนี่ เข้ามาดิ นี่หมันไส้ คือต้องบอกนะตอนอัดคลิปเสียงนี่ ผมร้อนมากเลยผมต้องปิดแอร์ปิดพัดลมเพื่อที่จะไม่ให้ลมมันเข้าเสียงอะ่ะ แล้วผมก็จับมันซัมบะเย่กันอีกที แล้วผมก็ตาย ผมก็ยิงแบบรัวๆแบบอันนี้คือ ไม่ได้โม้นะนิ้วกลางกูเกือบเป็นตะคริวเว้ย คือแบบยาวนานมากอะศึกครั้งเนี้ย ตุ้ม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  คือแบบคือสุดอะ สุดเลยอะไม่ได้โม้เลยอะคือแบบ กว่าจะตายอะ อันนี้ผมก็เลยจัดการแมกมาต่อแต่มันใกล้พังแล้วแหละแต่ผมอย่างน้อยผมก็ฆ่าก็อดซิลล่านี่หนึ่งตัวแล้วนะ เนี่ย เนี่ย จนเช้าอ่ะ หลังจากนั้นผมก็เอาฟักทองที่เหลือมาทำประดับไว้ที่บ้านนะ มารู้ถ้ามีก้าวหางกูว่ามันเก่งกว่านั้น หลังจากนั้นผมก็ต่อที่ในบ้านออกมา ผมก็ได้ทำการติดกระจกกิ่งไม้ตอง
อืมอืมนั่นแหละ ตามนั้นเลย
นี่
อืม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 
มึงเคยฟังเพลง
หลังจากนั้นผมก็ตักน้ำมาวางเป็นแบบให้มันมีแสงเงาของน้ำอะนะ
บัวลอยของวงพาราด็อกไหม
วันที่สามสิบห้าถึงวันที่สามสิบเจ็ด กูตัดมาถึงตอนนี้ได้ไงก็ไม่รู้ มึงจะทำอะไรล่ะ ผมได้ทำการวางหญ้าอีกครั้งบอกแล้วมันนานจริงเออไม่ได้โม้ หลังจากนั้นผมได้คราฟเป็นขนมปังนะไว้กินระหว่างลงเหมือง ใช่ครับดาบลาวาที่ผมได้มาคือมันตีพวกม็อบทีเดียวตาย แต่ก็อดซิลล่าเนี่ยมันเข้าตัวไม่ได้มันเลยไม่สามารถใช้ดาบนี้ก็อดซิลล่าได้นะครับ ผมก็เลยจัดการกับแร่สโยกัง แล้วผมก็ได้ขุดเหล็กนะ แล้วผมก็ได้ขุดเหล็กอีก แล้วก็ขุดเหล็กอีกแล้วนะ อุ้ยกูขุดเหล็กเยอะจังวะ ผมก็ได้พบพับกบกับสลามผมก็ฆ่ามันให้หมดเลย ล้างโคตรแล้วผมก็ไปขุดถ่านเพื่อที่ท็อตพอท็อตผมหมดผมได้เอามาค้าไงผมไม่ได้พกถ่านมานะ ก็ขุดเหล็กต่ออีกแล้วอะ ฮี่หงุดหงิดตัวเองจริงเลย นี่ขนาดหนีการวาดงานวาดรูปมาแคสเลยเนี่ย วันที่สามสิบแปดก็ขุดเหล็กต่อ ก็ขุดเหล็กเรื่อยๆนะมันอาจจะไม่มีอะไรมากนะสำหรับ อี พี นี้ คือแบบจังหวะเจอพีคๆมันก็แป๊บเดียวนะก็เลยขุดถ่านต่อ ขุดเหล็กอีกแล้วอ่ะ ขุดเยอะไปไหนอ่ะ ขุดเหล็กอีกแล้วนี่ พี่การก็ขุดไม่หยุดจริงๆว่ะเขาเขาขุดเก่งอ่ะ ตัวตุ่นหรือเปล่าเนี่ย วันที่สามสิบเก้าถึงสี่สิบผมก็กลับบ้านมาพบกับซอมบี้ที่มาเยี่ยมบ้านผมก็เลยจามดาบไปหนึ่งที หลังจากนั้นผมก็เอาเหล็กที่ขุดได้มาเผา ผมก็เลยทำการผจญภัยกับน้องทาชิ ผมก็ได้เก็บของจัดกระเป๋าซึ่งมันไม่เป็นระเบียบเลยครับพี่น้อง แล้วผมก็ขุดเหล็กต่อ เนี่ยคือคือกูรู้สึกว่ากูไม่จบกับเหมืองจริงๆนะเนี่ย
ก็ขุดเหล็กเรื่อยๆนะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ต้องพูดนะถ้าแบบไม่พอใจก็กดออกไปก่อนก็ได้เพราะว่า อี พี นี้มันมัน
ต้อง
ไม่ค่อยมีอะไรผมก็เลยควบม้าไปในวันที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ ผมได้ทำการฆ่าหมู เพื่อที่จะเอานำมาเป็นอาหารนะ ผมก็ได้พบกับคนป่าผมก็เลยฆ่าคนป่านี่ไงไอ้พวกที่มันปิดออกไปแล้วมัน มันไม่ได้เจอฉากนี้ ไม่แน่ ปิดอดเห็นฉากพีคเลยดินี่แน่ นี่แน่ คือมันก็ไม่พีคหรอกมันคือตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วผมควบม้าไปสักพักผมก็เจอกับหมู โอ้มันกำลังวิ่งหนีกู ผมก็เลยฆ่ามันทิ้งเลย ผมก็เลยพบกับหน่วยซิลที่กำลังจะมาจัดการผมผมก็เลยฆ่ามัน อ๋อผมกำลังจะตาย แต่มัน drop เป็นทองก็โชคดีตรงนี้แล้วผมก็ฆ่า skeleton แล้วม้าผมก็มาตกอยู่ที่ถ้ำแล้วม้าผมขึ้นไม่ได้ผมก็เลยต้องขุดหินออกไปอีกที ผมก็เลยควบม้ากลับบ้านซะ คือม้าภาค หนึ่งจุดเจ็ด ผมรู้สึกมันไม่ค่อย smooth ยังไงก็ไม่รู้อะ ผมก็เลยฆ่าไก่ที่มันหลุดออกมา ผมก็เลยทำการจับวัวมันปั๊มปั๊มกันอีกรอบ โอ้ฟาดิเชต ผมก็เลยเผาเนื้อ เผาไก่ เลยเผาไก่อีกที แล้วผมก็ได้เนื้อออกมานะ ผมก็ได้ทำการนอนหลับอีกครั้ง แล้ววันที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ผมได้ทำการลงเหมืองที่มันอยู่ใต้ตีนของคิงกีโดร่านะ ผมก็ได้พบกับแร่สโยกัง ซึ่งผมไม่รู้เอาไปทำอะไร ซึ่งน้องที่แนะนำให้โหลดแท็บมอดอะไรนะ พี่ยังไม่โหลดเลยพี่ไม่มีเวลาเว้ย เป็นพี่หรือเป็นน้อง อายุเท่ากันแล้วกัน คนที่มาดูในเนี่ยอายุเท่ากันผมหมดอะ ผมว่าคุณเหล็กต่อนะ ขุดเหล็กอีกอะ แล้วมันก็เป็นทางเชื่อมต่อกับฟาร์มที่บ้านผม แล้วผมก็เจอเหล็กอีกแล้ว เหล็กแม่งโคตรเยอะ โอ้ยมึงจะขุดเหล็กเยอะไปไหนวะ ไอ้เหี้ยร้อนนั่นเนี่ยรู้ไหม กลัวไม่กลัวลมเสียงเข้าไม่ ไม่ใช่หรอกแล้วผมก็พบเจอกับ skeleton ทั้งสองตัว เฮ้ยผมเลยทำการกินเนื้อ ฆ่ามันทิ้ง ผมก็เลยขุดเหล็ก ขุดเหล็กอีกแล้วนี่ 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 ขุดเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดประตูไปนอนแล้วก็สร้างไอ iron golem อีกสักสองตัว ไว้ที่บ้านนั่นเองนะ แล้วแม่งก็กำลังกระโดดออกไปจากรั้วบ้านผมซึ่งผมไม่ยอมแน่นอนเลย ผมก็เลยจับมันดันเข้ามาแล้วผมก็ทำการ เก็บผลผลิต เกษตรกร แล้วผมก็ได้ทำการ ผสมพันธุ์ไก่อีกครั้ง โอเคมันก็จบแค่นี้นะครับบาย see you.